สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์ค่ะคุณหางตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมถึง 15 มีนาคม 2565 นะคะ ขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดดวง ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ขอฟังชาวธนูก่อนนะคะพลังงานไพ่ของคุณจะมีไพ่อะไรบ้างนะคะเรื่องราวของคุณนะคะ ไพ่จะขึ้นว่าความโดดเดี่ยวนะคะความทุกข์ใจ มากๆเลยตอนนี้ คุณกับเขาน่าจะ เหมือนกับไม่ได้คุยกันแล้ว เขาเดินจากไปแล้ว การไม่ติดต่อกันคุณเครียดคุณเหงาคุณเศร้าอยู่นะตอนนี้คุณกำลังพยายามเยียวยาตัวเองอยู่นะตอนนี้ คุณกำลังพยายามที่จะปลดปล่อยทุกอย่าง กลับมารักตัวเองกลับมา ทำให้ตัวเองเข้มแข็งนะคะอาจารย์มองประมาณนั้นนะแต่เนี้ยคุณเหมือน ถามว่ายังรักคนนั้นอยู่ไหมนะขอเปิดไพ่เพิ่มนะเหมือนคุณก็ พยายามจะทำใจมากกว่าอาจารย์มองนะคุณพยายามจะทำใจ พยายามจะคิดว่าเหมือนปล่อยนกอะถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยไปเถอะอะไรประมาณนั้น นะคะ ไพ่ขึ้นแบบ ความยินดีการ แบกรับ ไฟแสงสว่างจาก ภาคาร โอเคค่ะอาจารย์มองว่า แน่นอนค่ะอะไรจะเกิดขึ้นอีกอาจารย์มองว่าความรักของคุณน่ะยังไม่สามารถที่จะ ตัดสายสัมพันธ์กันได้หรอกพันธนาการนั้นยังจะต้องกลับมารีเทิร์นกันใหม่การปรับความเข้าใจกันอีกครั้งนะคะมามองความรู้สึกของคนนั้นนะ เขาคิดยังไงกับคุณอยู่ที่เขากลับมาเพราะอะไร เขาคิดยังไงนะคะเขากลับมาเพราะอะไร นะคะอันนี้คือการเติมเต็มความรักความเพียรพยายามการที่จะมาอธิบายในเหตุและผลเพราะว่าเขาอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่จะ ต้องจัดการนะคะเขาก็เลยเหมือนกับไม่ได้อธิบายตั้งแต่ตอนแรกก็ได้นะคะแล้วในที่สุดเขาก็น่าจะมาบอกว่า เขาอะยังรักคุณอยู่นะคะเขายังต้องการคุณอยู่นั่นเองนะคะ โอเคค่ะเรื่องราวความรักต่อนะคะ การมีกันและกันนะคะ อาจจะพาคุณไปเขาเรียกว่าไปเที่ยวเดินทางไปไหนก็ได้การ return การปรับความเข้าใจในสิ่งที่ มันเหมือนกับ การปิดตาการไม่รู้ไม่เห็นอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะแต่ตอนนี้สิ่งนั้นมันจะต้องถูกเปิดออกมานะคะไม่ให้คุณต้องมาคลางแคลงใจอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่แม้จะลำบากแค่ไหนเขาก็พยายามที่ต้องจัดการปัญหาให้คุณได้เสมอไม่ว่าคุณจะเดือดร้อนเรื่องอะไรเขาคนนี้บอกว่าเขาจะแก้ปัญหาให้คุณจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะคะ คุณเดือดร้อนในเรื่องของเงินเรื่องอะไรเขาก็จะ อุปถัมภ์ช่วยเหลือฝ่าฟันไปด้วยกันนะคะ การประกาศข่าวดีนะคะในสิ่งที่มันมีปัญหาเนี่ยมันจะต้องถูกเปิดออกมานะคะ เขาจะไม่ยอมให้คุณต้องอยู่คนเดียวอ่ะต้องแก้ปัญหาอยู่คนเดียวเวลาเจออะไรให้คิดเสมอว่า เขาอ่ะพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณพร้อมที่จะ เขาเรียกว่าไปสู่ความสำเร็จด้วยกันเป็นทีมเวิร์กที่ดีนะคะก็เป็นคู่รักที่ดีนั่นแหละความหมายนะคะไพ่จะบอกประมาณนั้นนะคะโอเคขอคำแนะนำจากไพ่ค่ะ ไพ่พลังงาน Devil นะคะ Devil เนี่ยเป็นพลังงานของไพ่แห่งความ รักใครก็จะทุ่มเทมากมายเลยนะคะจะไม่ยอมให้ ไปจากตัวเองคือไม่ยอมเสียนะคะฉันเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยโซ่ล่ามไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้น ความรักนี่จะต้องให้ความใส่ใจกันนะคะ The Emperor อย่าเย่อหยิ่งอย่าแบบ รักแล้วยังปากแข็งอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นคุณจะเหมือนไพ่ใบเนี้ยเห็นไหมคะมีคนมาแย่งไปก่อนก็ได้มีคนมาจีบผู้หญิงคนนี้แต่ผู้ชายอีกคนถือดอกไม้แต่ไม่กล้าพูดไพ่ก็เลยบอกว่าอย่าอ้ำอึ้ง รู้สึกยังไงพูดออกไปนะคะอะไรประมาณนี้เมื่อใช่แล้วอย่า ปล่อยให้หลุดมือนะคะไพ่ดีวิลเพราะโซ่ล่ามนะอาจารย์แปลประมาณนี้นี่คือคำแนะนำจากไพ่ค่ะขอให้ท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ